มาครับตัวตึงเกมเมอร์วันนี้ขอเสนอลาฟินยาตัวเทพลาลีกาที่บาซ่าขาดไม่ได้ แต่ในเกม fcmobile มีให้แลกแค่ หนึ่งร้อย แต้ม TOTY เท่านั้นนะครับ ไปลองกันหน่อยดีกว่าครับว่าเทพมากน้อยเพียงใด ครับสำหรับลาฟินยาตัวนี้ก็เป็นลาฟินยาตัว TOTY นะครับ เม็ดแดงที่ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด เมื่อผมได้ทำการอัพเลเวลการฝึกเป็น ยี่สิบห้า เนี่ย ฝีเท้าเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ การยิง หนึ่งร้อยสามสิบ การส่งบอล หนึ่งร้อยสิบหก การเลี้ยงบอล หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็สภาพร่างกาย เก้าสิบแปด นะครับ มาด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตร น้ำหนัก หกสิบแปด กิโลกรัม ตำแหน่งที่เขาเล่นได้เนี่ยก็จะมีปีกขวานะครับ เป็นตำแหน่งหลัก ตำแหน่งรองเนี่ยก็จะเป็นกองกลางทางด้านขวาได้ แล้วก็เป็นปีกซ้ายได้ด้วยนะครับ ค่าพลังงานให้มาเนี่ยเป็น สี่ ดาว ท่าสกิล สี่ ดาวครับ ส่วนแต้มสกิลที่ได้มาจากการอัพเป็นเม็ดแดงนะครับ ผมอัพเป็นความคล่องแคล่วทั้งหมดนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วและความคล่องแคล่วให้ลาฟินยานี้มีความพลิ้วและใช้ท่าสกิลได้สะดวกมากขึ้นนะครับ คุณสมบัติที่ให้มาเนี่ยก็จะมียิงไกล playmaker นะครับ เหนือชั้นแล้วก็ปั่นโค้ง ส่วน work rate เนี่ยเป็นสูงสูง ลาฟินยาตัวนี้จะเทพเหมือนที่เล่นในลาลิก้าไหม เดี๋ยวไปลองใน rank กันเลยครับ ไปกันครับ
We should be in for a spellbinding occasion.
มาครับ ตาที่หนึ่งกับลาฟิน ยาที
Stuart, how do you see this one going?
โอ ทีวาย
Well, thanks, Derek, as always.
ฝ่ายตรงข้ามเริ่มเขี่ยลูกเริ่ม
The scene is set,
เล่นก่อนนะครับบอลอยู่
two good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere.
ที่วิลเลียมครับ วิลเลียมมาที่ปาเลโคปาเล
It has all the ingredients for a really exciting game.
โคมาที่เทนอโน ไปที่เดมเบเล่สับขาหลอกหนึ่งทีแล้วเลี้ยงเลาะริมเส้นไปครับ โควิ่งประคองมา เดมเบเล่สับหลอกอีก ทีจ่ายไปที่วิลเลียมครับ
And he has options available.
วิล เลียมปั่นเข้าไป
Can't miss, surely! In the early stages.
ทำไมมันไวอย่างนี้ครับ เกียว เกเลสเคลียร์ไปที่
So underway again here, one nil the score.
วิลเลียมครับ เวียร่าจ่ายไปตูราม กลับมาเวียร่าไปที่ลาฟินยา
Vieira, Rafinha,
ลาฟินยาหมุนออกไปริมเส้นล็อกกลับเข้ามา จ่ายคืนมาที่เวียร่า
Patrick Vieira.
เวียร่ามาที่ซีดาน
Patient enough build-up, can they carve out a chance?
ซีดานมาที่เกียวเก เลสเกียวเกเลสล็อกย้อนกลับหลังมาแทงช่องมาลาฟินยาเอาคืนทันควัน
This could be the equaliser. And it goes to square the game! What a contest this! So underway again here on the back of that leveller.
ครับ บอล อยู่ที่ปาเลโคครับ ปาเลโคมาที่เทนอโน
Alexander Arnold.
เทนอโนข้ามมาที่ซาลิบา
Here's Saliba.
ซาลิบาเปิดข้ามฟากมาที่วิลเลียมครับ
Nico Williams.
วิลเลียมล็อกกลับมาคืนมาที่กวาดิโอน
Gvardiol.
กวาดิโอนมาที่ชาก้า
Granit Xhaka.
ชาก้ามา ที่ปาเลโค
It's with Parejo.
ปาเล โคมาที่กาก้าครับ
The object of the exercise from Juventus is to get it forward.
กา ก้าโดน โคดักไว้แต่กาก้าไปเอาบอลคืนมาได้
That's what they're doing.
กาก้าเปิดมาเข้ามือหน่อย เออ
Sound piece of goalkeeping.
หน่อยเออคว้างเร็วออกมาครับที่ซีดาน ซี ดานไปที่ลาฟินยาลาฟินยาสับหลอกออกไปริมเส้นแล้วคืนมาที่ซี
Zinedine Zidane. Here's Rafinha.
ดานครับ
Zidane on the ball.
เวียร่า เวียร่าแทงช่องไปที่ลาฟินยาไหลมาอีกทีซีดานเข้าไม่ถึงบอลเอ้าซีดานไปปั๊มบอล
Rafinha.
มาจากคูลิบารี
Zidane puts in the perfect tackle.
ซีดานล็อกเข้ามาจากคูลิบารีมาดักคืนได้ กาก้าจ่ายไปชาก้าครับ มาที่วิลเลียม วิลเลียมเลี้ยงออกไปริมเส้นครับ ตูรามประคองไว้อยู่ วิลเลียมเลี้ยงหมุนกลับมาแล้วก็ลาฟินยาสกัดได้ แต่บอลไม่เข้าทางชาก้า ชาก้าไหลมาที่มิลิโต มิลิโตยิงแต่ติดเฟอร์ดินานด์ครับ
Intriguing second half
บอลอยู่ที่โค โคมาที่ตูเล่ ตูเล่เปิดข้ามมาที่ตูราม
Nice ball to
ตูรามจ่ายเข้ากลางให้เวียร่าครับ มาที่ลาฟินยา ลาฟินยาเปิดข้ามฟากไปที่วิลเลียมครับ วิลเลียมสับขาหลอก แล้วก็กระชากมาอีกทีครับ แล้วก็เปิดไปไหนนี่ บอลอยู่ที่วิลเลียมครับ วิลเลียม วิลเลียมโดนลาฟินยามาปั๊มไม่ได้ครับซีดานเปิดมาที่เกียวเคเลส เกียวเคเลสโดนปั๊มคืนไป แล้วก็อยู่ที่ชาก้า ตูเล่ไปเอากลับมา วีดิต วีดิตวนกลับมาที่เฟอร์ดินานด์ครับ เฟอร์ดินานด์จ่ายมาที่ซีดาน ตูเล่ ตูเล่ไปที่โค โคเลี้ยงไปริมเส้นครับ ล็อกกลับเข้ากลางมา คืนมาที่ตูเล่ครับ ตูเล่มาที่วิล่า ซีดาน ซีดานไหลมา ลาฟินยาปั่นแต่มาติเนสเซฟ ตรงนี้วิลเลียมคืนมาตรงกลางครับ เกียเกเลสยิงแต่ติดกองหลัง ตรงนี้เอาแย่งได้ครับ กองหลังยังได้บอลอยู่ครับ ซาลิบาจ่ายไปที่ชาก้า ชาก้าเลี้ยงขึ้นมาแล้วครับ ชาก้ายังไม่จ่ายเลี้ยงล็อกกลับเข้ามาแล้วให้มิลิโต้ไปที่กาก้าครับ มาที่เดมเบเล่ เดมเบเล่ตอกส้นออกไปด้านริมเส้นฝั่งขวา เลี้ยงวนกลับมาครับ แล้วก็จ่ายมาที่มิลิโต้ มิลิโต้แทงเข้ากลางมา แต่ว่าวีดิตไปดักยังไปติดที่ชากาก้า กาก้ายิงแต่เข้ามือนอยเออร์ นอยเออร์ปาบอลออกมาที่ตูรามครับ
Thuram.
ตูรามจ่ายเร็วมาที่ลาฟินยา
Five minutes left.
ลาฟินยาเลี้ยงถอยหลังมา แล้วก็มาที่เวียร่า
Vieira.
ไปที่ตูเล่
Now with Toure.
ตูเล่จ่ายไปที่นิโควิลเลียม
Nico Williams.
วิลเลียมสับรอหนึ่งทีแต่
Time running out, but they could yet win it.
โดนเทนดัก ไว้ ตรงนี้จ่ายทะลุช่องมาที่เดมเบเล่ครับ เดมเบเล่โดนสกัดไว้ด้วยโค
And there is the referee's whistle for full time.
แล้วก็หมด เวลาการแข่งขันครับเสมอกัน ไป
Go, Stuart.
Well, the atmosphere is building nicely here, and we've got two teams who like to play good football.
ตาที่ สองครับกับลา ฟินยา ฝ่ายตรง ข้าม เริ่มเคลียร์แล้วครับบอลอยู่ ที่ โรนัลดินโญ่
Let's hope we get a good game here. It should be.
โรนัลดินโญ่เลี้ยงส่งมาต่อมาที่ลูนี่ ลูนี่ล็อกแล้วก็จัดจ่ายให้โร นัลดินโญ่จะติดตูเล่
Toure comes away with it.
ตูเล่ไปที่ตูรามครับ ตูรามเลี้ยงออกไปริมเส้นครับ ล็อกกลับมายังไม่จ่ายวนกลับไปแล้วจ่ายให้ลาฟินยา
Rafinha.
มาที่เกียวเกเลส
Gyökeres.
ลาฟินยา ลาฟินยาจ่ายไปที่ตู ราม
Now with Thuram.
ตูรามคืนมาที่เวียร่าครับ
Vieira.
เวียร่าวนอยู่แล้วไปที่ลาฟิน ยา เกียวเกเล
Good patient build-up as they try to fashion something.
สกลับมาที่ลาฟิน ยา ลาฟินยาไปที่ซี ดานซีดานวนอยู่แต่เอาซีดานเสียบอลให้สโค
Well, they keep the ball moving. Well, they were Very patient, but they no longer have the ball.
แล้ว ก็ลูนี่ได้บอลครับลูนี่เอาเลี้ยงไปแล้วครับตูลามยังลงมา ไม่ทันลูนี่
Well, there's a really stylish piece of running.
เลี้ยง ไปต่อเปิดเข้ากลางมาแต่เข้ามือนอยเออร์ นอยเออร์ปาบอลไวมาครับบอลอยู่ที่ตูเล่
Vieira.
ตูเล่เลี้ยงขึ้นมาครับจ่ายไปที่เกียวเกเลส เกียวเกเลส
Promising attack this.
ชิปข้ามมาให้วิลเลียมครับวิล เลียมปั่นลูกนี้
Must take the lead here.
ฟันเดอร์ซาเซฟลาฟินยาไปเก็บตกได้หมุนกลับมาหนึ่งทีแล้วก็ซัดมุมแคบเข้าไป
Can they slot it home? Can he convert?
หนึ่งศูนย์ครับ
A significant deflection, leaving the keeper flummoxed.
สวยงามมากลาฟินยา เริ่มเคลียร์กัน ใหม่ครับบอล
So United restart the game.
อยู่ที่โรนัลดิน โญ่กุลิต
Disappointed to have conceded.
กุ ลิตมาที่ลูนี่ลูนี่ไปที่เจ้า
Can they come up with an equaliser?
เจ้ามาที่วิดิตครับกุลิตสโคสโคโดนปั๊มไว้โดยเวียร่าแต่บอลยังไปเข้าทางโร
Now with Vidic. Scholes. Rodri.
ดี้
An astute piece of defending.
โรดี้ไปติดเอ้ายัง กิ๊กกันอยู่ แล้วก็ตกลงเสียเซเว่นได้บอลครับมาที่โรนัลโญ่เอาจะตอกส้นหนีแต่ไปติดซีดาน
Ronaldinho. Zinedine Zidane.
ซีดานจ่ายมาติดโรดี้โรดี้จ่ายติดตูเล่ ซีดานได้บอลจ่ายมาลาฟินยาลาฟินยา
Now Zidane. Rafinha. Victor Gyökeres.
จ่ายมาที่เกเกเลสคืนมาที่ลาฟินยาครับลาฟินยาตอกส้นหนีออกมา แล้ว ลาฟินยาเลี้ยงวนอยู่ครับ
And they need to get tighter here.
ลาฟินยาจ่ายมาแต่ ซีดานล้ำหน้า
Referee put an end to that attack.
บอลอยู่ที่ลูนี่ครับมาที่เซียเซเว่นเปิดข้ามฟากมาแล้วก็เอา
Still trailing, but they're upping the pressure.
โรนัลดินโญ่ได้บอลไปครับลูกนี้โดนเฟอร์ดินานด์เข้ามาแซะได้ ตูเล่ไปที่วิลเลียมครับวิลเลียม
Toure.
สับหลอกโยกอีก
And into the last thirty minutes now.
ทีแต่เจ้ายังไม่หลงครับ
United come away with it.
บอลไปที่กุลิตกุลิตมาที่ลูนี่ลูนี่ล็อกกลับไปแล้วก็เอาจ่ายกลับมาแต่ติดวิลเลียมครับลาฟินยาได้บอลโดนชนลูกนี้ได้ฟาวล์
Rafinha. Personnel-wise.
วีดิตเปิดไปที่โค โคมาที่วิลเลียมครับวิลเลียมหมุนเอาไปริมเส้นวนกลับมาจ่ายคืนหลังมาที่วีดิต
Williams. Nemanja Vidic.
วีดิตม้วนแล้วก็จ่ายย้อนมาที่โคโคมาที่ซีดานไ
Now with Cole.
ปที่วิลเลียมครับวิลเลียมจ่ายยัดมาแต่ว่าโดนติดวีดิต
Zinedine Zidane.
ครับ
Just cutting off the supply.
ลูนี่จ่ายไวมาที่เซียเซเว่นครับแทงช่อง นี้มาเอาตูราม
And we're inside the final quarter of an hour now.
สกัดไม่ดีครับ บอลยังอยู่ที่โรนัลโญ่โร นัลดิน
Good run, very much in control of the situation.
โญ่เปิดข้ามมาเอาไม่มีใครถึงบอลเอาบอลไปเ
Ronaldo, and he finds the net.
ข้าทางเซียเซเว่นซะอย่างนั้น
He could hardly miss. So in business once more on the back of that very important equaliser.
ตูเล่ได้บอลครับ
one one.
มาที่ซีดาน ซีดานจ่ายไปที่ตูเล่ตูเล่วนอยู่แล้วก็จ่ายข้ามฟากมาที่
Yaya Toure.
ตุลาม
Five minutes remaining and level pegging here.
มาที่ลาฟินยาลาฟินยาไปที่ซีดานซีดานจ่าย เข้ากลางให้เกียวเกเลส
It's not lost on them what a goal could mean at this late stage.
เกียวเก เลสเลี้ยงวนอยู่จ่ายไปที่วิลเลียมวิลเลียมชิปมาซีดานหม่งไม่ถึงครับ
Maicon.
ไมคอนเปิดมาที่สโค
And the fourth official confirmed.
ไป ที่โรนัล โญ่ครับแล้ว
And there it is, the full-time whistle.
ก็หมดเวลา การแข่งขันเสมอกันไป
Well, up to its billing.
มาตาที่สาม
What do you anticipate seeing, Stuart?
ครับกับลาฟินยา
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
บอลอยู่ที่เปียโลครับ เปียโลคืนหลังมาที่ส ตัม ตูรามตูราม
And that, for me, is the area that's key today.
จ่ายให้ โรนัลโญ่ มาที่ริมเส้นครับลาฟินยาลาฟินยาไหลให้โรนัลโญ่
Rafinha. Ronaldinho.
โรนัลโญ่ตอก ส้นมาแต่วิ
Putting so much effort into winning back possession.
ดิตได้บอล โคโคจ่ายมาที่วิลเลียมครับเข้ากลางให้เกียวเกเลสเกียวเกเลสเลี้ยงออกไปล็อกกลับมาจ่ายคืนมาที่วิลเลียมวิลเลียมจ่ายไว้ให้ซีดานครับซีดานโดนแซะไปแล้วก็ได้ฟาวล์
Williams. Victor Gyökeres. Williams. Short and along the ground.
ลาฟินยาเปิดมาวิลเลียมจ่ายไว้มาตูเล่แล้วก็เกียวเกเลสซ้ำแต่ฟานเดอร์ซาเซฟ ลาฟินยาเปิดมาลูกนี้มงวิลเลียมได้วิลเลียมโดนชนแล้วก็เป็นจุดโท
Oh, the referee points to the spot.
ษครับ ลาฟินยาสังหารด้วยการ
Penalty.
แปเข้าไป
This to make it one nil.
มุมซ้าย
Can he finish? And slot it home. Well, his heart might have been flushed. And the ball moving again.
ดิเบลี่จ่ายมาที่โรนัลโญ่ครับโรนัลโญ่จ่ายมายังได้อยู่
Marie. Ronaldinho.
ครับที่ลาฟินยาลาฟินยาตอกส้นหลบมาแล้วก็ไปที่เปียโลเปียโลมาที่คอยคอยจะยิงแต่
Doesn't have to do it on his own. Pirlo. On to Cruyff.
ติด
Well, that's how to keep the opposition at bay.
ลูกนี้ ยังได้ที่เกียวเกเลสเกียวเกเลสไปที่ลาฟินยาครับ
Rafinha.
ลาฟินยาโยกหลอกอยู่หมุนแล้วก็แทงทะลุช่องมาเกียวเกเลสตอกส้นออกไปริมเส้นจ่ายคืนไหมไม่คืนครับยังจ่ายมาที่เวล่า
Gyökeres. Vieira.
เวลาออกไปที่เกียวเกเลส
Victor Gyökeres.
ยังเก็บบอลได้อยู่กลับมาที่เวล่าใหม่
Patrick Vieira.
มาที่ซี ดานซีดานจ่ายไปติดโรนัลโญ่
Can sense the threat is there. Well, I think a classic commentator's curse just then.
มาที่ลาฟินยา ครับลาฟิน ยาโยกไปแล้วก็
Couldn't make the ideal pass.
แทงช่องตรงกลางมาให้ริเบรี่ริเบรี่เปิดแต่ตูลามาดักไว้แล้วคือมาที่นอเออร์
Manuel Neuer.
นอเออร์ออกบอลมาที่โคครับโคไปที่วิลเลียม
Cole. Williams.
วิลเลียมไปที่เกียวเกเลสเกียวเกเลสเปิดข้ามมาลาฟินยามงกลับมาที่ซีดานได้ลาฟินยาไปที่ตูรามตูราม
Gyökeres. Rafinha. Lilian Thuram.
จ่ายคืนเข้า
Two minutes of stoppage time coming up.
กลางมาซีดาน ซีดานล็อกกลับไปเอา
Might be onto something with that ball.
จ่ายผิดตัวครับ
Um, Nemanja Vidic.
วีดิตเปิดข้ามไปให้วิลเลียมครับ
Nico Williams.
วิลเลียม
And do they mean business on this occasion?
สับหลอก อยู่แล้วก็กระชากไปจ่าย เข้ากลางมา
Well, he really read that brilliantly.
ตูเล่ไม่ถึงบอล เยโลจ่ายมาที่ริเบรี่ครับริเบรี่ หมุนออกมาจ่ายข้ามฟากไปที่ลาฟินยาลาฟินยามาที่คอยคอยเอาหมุนหลุดไปแล้วครับเฟอร์ดินานด์วิ่งตามไปเอาบอลได้
Rafinha. Cruyff. Well, that's not... Oh, what an opportunity! Superbly read and executed.
จ่ายไปที่โคครับโคไปที่วิลเลียม วิลเลียมจ่ายมาที่ตูเล่ครับตู เล่ไปที่เกียวเกเลสเกียวเกเลสข้ามไปให้
thirty minutes to go then.
นิโกวิล เลียมไม่ทันครับบอลไปออกไปก่อน
Couldn't find a teammate.
ทุ่มเข้ามาครับ
Oh, he's given the ball away unnecessarily.
ดักไว้ได้โดยตูเล่ไปที่วิลเลียม วิลเลียมมาที่เวล่าโดนแซะไปโดยคอย คอย ยังได้บอลอยู่แล้วก็จ่ายมาที่โรนัลโญ่
Johan Cruyff. Ronaldinho.
ลาฟินยา แทงมาให้โรนัลโญ่โยนคอย
Ronaldinho.
แล้วก็ไปเปียโลครับ
Pirlo.
เปียโลล็อก กลับคืนมาที่คอย
And now Cruyff.
คอยจ่ายไป ที่ลาฟินยา
Very effective passing sequence.
ลาฟินยาสับหลอกโคอยู่ครับ แล้วก็ยังไปไม่ได้โค ดักไว้ได้ครับ
And with that, the attack fizzles out.
โคล็อกกลับเข้ามากลาง แล้วจ่ายไปที่วิลเลียม วิลเลียมจ่ายไปที่ตูเล่ ตูเล่มาที่เว ล่า
Patrick Vieira.
ไปที่เกียวเก เรสซีดาน
Zidane on the ball.
ซีดานจ่ายข้ามฟากยาวมาที่ลาฟินยามงย้อนกลับไปเคียวเกเรส
Here's Rafinha. Victor Gyökeres.
เคียวเกเรสแทง ทะลุช่องไหมลาฟิ
Rather eyeing that final pass, you just feel.
นยาใหม่ ครับตอกส้นออกมาครับ เลี้ยงไปเส้นหลังเปิดเข้ามา วิล เลียมโขกชนเสาครับ
Is it going to be? Save proved to be the turning point.
ลาฟินยา เปิดอีก
They're going to have to be quick though, not left down.
ทีลูกนี้วิดิตโขกเข้าไปครับ เป็นสองศูนย์
Oh, it's gone in! A significant deflection. Range. So back underway with the lead standing at two nil.
ครับกลับ มาเริ่มเคลียร์กันใหม่ครับ บอลอยู่ที่วิลเลียม ไปที่โค
Well, we've entered the final five minutes.
โค เลี้ยงวนกลับมาจ่ายคืนที่ดูเล่ ดูเล่สับหลอกแล้วโยกแล้วก็โดนดักไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่ลิวันโด
Ronaldinho.
ลิวันโดตอกส้นวิ่งไปชนโค และโคได้ฟาวล์ โคเปิด
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
เข้ากลางมา หมดเวลาการ แข่งขันไปครับ หลัง จากลองเล่นลาฟินยาไปแล้วนะครับ
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
ตัว นี้ คุ้มค่าและเทพมากน้อยแค่ไหนไปสรุปกันหน่อยครับ ไปครับ โอเคครับสำหรับลาฟินยา TOTY ตัวนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของความเร็วโดย speed ต้นเนี่ยให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง speed ปลายให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ความว่องไวนะครับที่ให้มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เช่นกัน เรียกว่าในเกมนะครับ speed ต้นดีมากๆครับวิ่งแซงกองหลังไปเอาบอลได้สบายแถมยังมีความว่องไวนะครับใช้ท่า skill ได้ดีเลี้ยงบอลดีครับ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ควบคุมบอลดี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ในเกมก็ทำออกมาได้ดี ในเรื่องของความแข็งแรงของสภาพร่างกายเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนหนัก หกสิบแปด กับความแข็งแรงที่ให้มา เก้าสิบสาม เนี่ยครับในเกมเนี่ยดูเหมือนจะให้ค่าพลังด้านนี้มาน้อยนะครับแต่ว่าเวลาไปเล่นจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เป็นตัวที่ล้มง่ายนะครับเพราะให้ค่าสมดุลมาที่ หนึ่งร้อยสิบห้า เรียกว่าถ้าเจอกองหลังเนี่ยก็ยังสามารถมุดเอาตัวรอดไปได้อยู่ ในเรื่องของการทำประตูเป็นตัวหนึ่งที่สอดเข้าไปทำประตูในเขตโทษได้ดีครับแม้ว่าค่าการทำประตูเนี่ยจะให้มา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลูกยิงไกล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด อันนี้ผมไม่ได้ลองยิงไกลนะครับ พลังยิง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า และการคุมตำแหน่งอีก หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อันเนี้ยในเขตโทษถือว่าทำได้ดีเลยครับ มุดเข้าไปหาตำแหน่งทำประตูได้ดี ส่วนเรื่องการหม่งนะครับ อันนี้ให้มาเก้า อ่า หนึ่งร้อยแปด แล้วก็การกระโดด หนึ่งร้อยสาม แต่ในเกมทั้งสามเกมที่เล่นไปเนี่ยก็ยังไม่มีลูกเปิดสวยๆที่เข้าหัวให้ได้ ส่วนเรื่องของการส่งบอลนะครับ การส่งใกล้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง การส่งไกล หนึ่งร้อยหนึ่ง การมอง หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วก็การเปิดบอล หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนี่ย เวลาที่เล่นในเกมครับสามารถเปิดบอลได้ดีนะครับ เข้าหัวกองหน้าได้ การส่งใกล้และส่งไกลก็ทำได้ดีครับ โดยรวมแล้วเนี่ยครับ ลาฟินยาตัวนี้ครับ หนึ่งร้อย แต้ม TOTY ที่แลกไปเนี่ยคุ้มค่าและคุ้มราคามากๆ เป็นกองหน้ากึ่งปีกที่เล่นได้ทั้ง สอง เท้านะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาเล่นได้หมด ใครที่มองหาตำแหน่งนี้อยู่เนี่ยแลกมาเลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน ส่วนใครที่ลองเล่นแล้วเนี่ยร่วมแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ แล้วก็เข้ามาพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ วันนี้ไปลองแพ็คแลกเปลี่ยน สี่หมื่น กันครับ ไปครับ ซาลีบา ร้อยห้า น่าจะดูดีที่สุดแล้ว